สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะป้าเหมียวจะ มีอะไรมาเล่าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะ โอ้ยไม่รู้ป้าเหมียวตื่นเต้นป้าเหมียวดีใจ ไม่รู้จะพูดยังไงดีจากการทำเล่นๆของป้าเหมียว แล้วกลับกลายเป็นว่า ป้าเหมียวได้แบบนี้มาค่ะ ดูกันชัดๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ป้าเหมียวอยากจะขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ ทุกๆคนนะคะ ที่อยากมาติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจป้าเหมียวมาโดยตลอดนะคะนะ ป้าเหมียวก็ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกๆคนเลยนะคะ มาแล้วค่ะ ดีใจมาก ดีใจจนอยากร้องไห้ เพราะในที่สุดป้าเหมียวก็สำเร็จ ได้ใบนี้มาค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ สรุปแล้ว เพิ่งได้มาวันนี้เองค่ะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่สิบเก้า เดือนมกราคม คือป้าเหมียวอยากจะบอกว่า ป้าเหมียวได้แล้วค่ะ นี่แหละค่ะ ใบที่ทุกๆคนรอคอยนะคะเนาะ ในที่สุดป้าเหมียวก็ผ่านมาจนได้นะคะนะ ป้าเหมียวได้มาป้าเหมียวผ่านเมื่อวันที่แปด ผ่าน หนึ่งพัน ซับ สี่พัน ชั่วโมงเมื่อวันที่แปดธันวาคม แล้วอ่าป้าเหมียวมีโฆษณาเข้าวันที่สิบเอ็ด จนมาถึงบัดนี้ป้าเหมียวผ่านมาในหนึ่งเดือนนะคะเนาะ ป้าเหมียวก็ได้มา สรุปแล้ว ติดอกไว้ค่ะ <laughs> ติดอกไว้แบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ <laughs> แล้วป้าเหมียวก็จะบอกว่า ขอขอบคุณ อ่าคุณ YouTube ด้วยนะคะ ขอขอบคุณคุณ YouTube ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะคุณ YouTube ในที่สุดป้าเหมียวก็สำเร็จไปอีกหนึ่งขั้นตอนแล้วก็เนาะ และอีกหนึ่งขั้นตอนก็คือขั้นตอนที่ยากเหมือนกัน ป้าเหมียวก็ขอขอบคุณทุกทุกคนทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มาช่วยสนับสนุนป้าเหมียวนะคะเนาะ ต่อไปนี้ก็ ป้าเหมียวก็ขอ ให้ทุกๆคนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคน ยังสนับสนุนป้าเหมียวต่อๆไปนะคะเนาะเพื่อจะเป็นกำลังใจให้ป้าเหมียวต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ นี่แหละค่ะที่ป้าเหมียวอยากจะ มาบอกเพื่อนๆนะคะเนาะ โอเคนะคะ ผ่านภายในหนึ่งเดือนค่ะของป้าเหมียว จากการทำ YouTube ของป้าเหมียวมา ก็ ป้าเหมียวถ้าป้าเหมียวทำจริงๆจังๆก็ประมาณสี่เดือนได้มั้งคะประมาณนี้แหละค่ะ ประมาณสี่เดือนค่ะ แล้วป้าเหมียวก็ได้ใบตัวนี้มานะคะเพื่อนๆเพื่อนๆทุกๆคนก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ ขอให้อ่าเพื่อนๆทุกๆคนสู้ๆและมีกำลังใจทำเนาะค่ะเนาะลงคลิปเรื่อยๆลงคลิปทุกๆวันถ้าเป็นไปได้ส่วนป้าเหมียวก็ไม่ได้ลงทุกวันค่ะป้าเหมียวก็ลงบ้างไม่ลงบ้างเพราะป้าเหมียวก็มีงานต้องทำเนาะค่ะเนาะป้าเหมียวก็ทำงานประจำป้าเหมียวก็เลยไม่ค่อยจะมีเวลาจะลงทุกวันเท่าไหร่แต่ว่าป้าเหมียวก็ยังลงเหมือนเดิมนะคะอาจจะเว้นวันสองวันแล้วป้าเหมียวก็มาลงคลิปเหมือนเดิมนะคะนะอย่างนี้ก็คือได้ค่ะนี่แหละค่ะความสำเร็จอีกหนึ่งขั้นตอนของป้าเหมียวนะคะเนาะป้าเหมียวก็ขอบคุณนะคะอยากจะขอบคุณเลยค่ะขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามรับชมป้าเหมียวอยู่เรื่อยๆนะคะขอบคุณมากค่ะคลิปนี้ป้าเหมียวก็ขอขอบคุณขอขอบคุณทาง YouTube Google AdSense แล้วก็เพื่อนๆทุกๆคนทุกๆกำลังใจที่มาให้ป้าเหมียวนะคะขอบคุณมากค่ะแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบายค่ะก่อนจะไปอย่าลืมนะคะเพื่อนๆค่ะอย่าลืมอะไรคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งติดตามให้ป้าเหมียวด้วยเหมือนเดิมนะคะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายค่ะ